แม่สวัสดีค่ะป้าลุงยัง สวัสดีค่ะป้าลุงเร็ว สวัสดีค่ะป้าลุง มากินข้าวกับน้องมีนกับแม่น้ำเด้อจ้า วันนี้ก็ได้ เหมือนเดิม อะไรลูกเหมือนเดิมอะไร อะไรคะสวัสดีค่ะป้าลุงยัง ได้เหมือนเดิมจ้า น้ำพริกปลาทู
นั่นไง
เพราะว่าแพ้ท้องกินเออกินได้แต่น้ำพริกแล้วก็ผักสดด้วยจ้าวันนี้บ่ได้ลวกผักน้องมีนเพิ่งตื่น กินข้าวจ้า
ได้แล้วน่ะ
อะไรอ๋ออันนั้นมันติดแม่
ที่ป้าหมอ
แล้วก็มี
ที่พ่อหมอจะมา
หมูปิ้งป๊าป๊าซื้อมาให้เมื่อเช้า อ่ะ หมูปิ้ง
พ่อแอบไปซื้อ
ใช่พ่อแอบไปซื้อ
พ่อไม่รู้
อืม
อยากขออันนี้หน่อย
ค่ะแล้วแม่ให้เอาค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะป้าลุงยัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวยๆด้วย อืม เอาไข่อันไหนลูก เอาอันสุกหรือไม่สุก เอานี่เนาะ
ไม่เอากับแกง
ยังไงไข่แดงเนี่ย สุกแล้ว มาแบ่งกันกับแม่ อันนี้ให้น้องมีนเนาะ
น้ำแม่มือ
เออน้องมีนเอาอันขาวเออน้องมีนเอาสีแดง
มือสุกแล้ว
อาจารย์
หืม
โอ้แม่น้ำขอกินน้ำ ขอยกน้ำกินนิดนึงด้วยหิวน้ำ
นี่ไง
อืม
นี่เบบี้ชี
ไหนลูก
นี่
อืม
พอเอาไป
มาแม่น้ำกินข้าวก่อนนะมาแม่ให้จับกินข้าวป้าลุงก่อนแม่หิวข้าว
ตาย นะ
อืมน้ำพริกครับ ปลาทู
แม่
อืมหมดแล้วลูก เอาไม่หมดค่ะ
อืม
อืม
ต่อไปต่อแม่ไปแล้ว
มาดูจ้ากินข้าวน้ำกัน คำใหญ่ๆ วันนี้วันอะไรบอกป้าลุงก่อน สุขสันต์วันอะไร
โอเค
วันคริสต์มาสค่ะ
ค่ะ แม่มัน แม่มาช้ามันมันเป็นที่มาจัน
เป็นแล้วลูก อืม
เราเริ่มหนาวแล้ว
อืมหนาวแล้ว
ที่พ่อผมอ่ะก็ขอยไฟ
อืม
มันหนาว อืม แม่
อืม แม่ไปกินยาแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวกินยาแป๊บนึงนะจ๊ะป้าลุง
โอเค
เอาไปเอายามากินแป๊บนึง ให้ปรับจ้องให้นิดนึง อืม มาตักข้าวกินให้ป้าลุงดูแม่น้ำกินยาก่อน มาแม่มาแล้วมา มาแล้วกินข้าว มาแล้วจ้ะเดินไปกินยาอ้อนมาแล้วกินยามา มาลูกมา มาเร็ว
น้ำ
แซ่บเหมือนเดิมบอกป้าลุงสิ
หนู
แซ่บเหมือนเดิมจ้า น้ำพริก
แม่ แม่หนูขอ เอาไข่ไว้ไหน
อืมเอาแม่เอาให้
อ่ะ ผมแม่
อืม
น้ำ
ล้างจะหนาด้วยจ้า ล้างจะหนาแปรงฟันยังไม่ได้อาบน้ำมากินข้าวก่อน อืม มันไปตามกล้อง
แม่ ครอบครัว มันแต่ ก็ก็ จะก็ เขียนก็กลัว
ไม่เล่นประตูค่ะไม่เล่นประตูจะหนีบมือขาด มากินข้าวป้าลุงรออยู่เนี่ย
ไหนไหนเดี๋ยวพี่ทีหนูฉันคือแกน้องมาจากิน สวัสดี ครับ
อืม เงินผ่านป้าลุงแม่ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เอาไข่เอากินหมูกับแม่เอาไข่ให้กินหมูแหละ ลุงนี่ไม่ให้ป๊าป๊าไปซื้อหรอกเนาะ
อ่ะ
ซื้อมาไม่มีใครกินเลยหมู เรียกชอบหมูปิ้งไม่ค่อยกินกับกับเขาวซื้อไม่ค่อยกินแม่ทำกินอยู่
อืม
เอาทิชชู่ให้แม่หน่อยอ่ะ
อ่ะ
เอาแม่หน่อยก็ทิชชู่แป๊บนึง
แม่แม่
ค่ะ อะไรลูก
แม่เพื่อนแม่เกิดยัง แม่เพื่อนแม่เกิดยังอ่ะ
ใคร อืม
เพื่อนแม่เกิดยัง
เกิดแล้วอืม
อืมอืม อืม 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 แม่เจอ คิดมาก แม่เจอแม่แม่ แม่ แม่ แม่
อืม
แม่อยากเป็นคนใหม่นะ มันหมดแล้ว แม่โต
อืมเดี๋ยวแม่ให้หนูกินข้าวก่อนแม่กินข้าวก่อนค่ะ
แม่พ่อ แม่ขี่ ขี่
ค่ะ
แม่พ่อ ลูกของมาเลยให้หนู
ซื้อมาแล้วลูก
อะไร
ป้าซื้อมาแล้วเมื่อคืน
ก็คือ
อืม
ฮะ อืม
น้องมีนมากินข้าวได้ไหมอิ่มแล้วนะ แซ่บหลาย <laughs> กินกับน้ำพริก ท้องคนหน่อยเริ่มดีขึ้นเริ่มบ่ค่อยแพ้แรงแต่ก็ยังแพ้อ้วกอยู่
ออกมา
แต่ว่าอาหารจะกินได้คือน้ำพริกผักตอนเช้า
ออกมา
พวกแกงพวกอะไรบ่ค่อยชอบ ก๋วยเตี๋ยวก็กินได้เป็นก๋วยเตี๋ยวบางอย่างบางร้าน ใช่ไหมคะ
อ่า
แม่แพ้อะไร
แพ้ตด
แพ้ท้อง น้องมีนก็กินข้าวเก่งมากเลย เห็นไหมข้าวมีประโยชน์มาม่าไม่มีประโยชน์นะลูก มาม่ากินเฉพาะเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเอาเส้นมาม่าใส่หมูใส่ผัก ใส่ลูกชิ้นแต่ถ้าจะต้มกินอะไรแบบนี้ไม่มีประโยชน์หรอกลูกนานๆกินได้ เข้าใจไหมคะ เขาไม่ให้เด็กกินเยอะหรอกขนาดผู้ใหญ่เขายังไม่ให้กินเยอะเลย ชอบกันจริงเด้อจ้ะมาม่าแต่ก็ต้องพูดบอกพูดสอนไว้ว่ามันบ่มีประโยชน์ กินแล้วเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ น้องก็จะเชื่อ ถ้าลูกบ้านไหนชอบกินบอกด้วยจ้ะพูดเดี๋ยวก็เชื่อบ้านนี้ชอบก็จริงเล็กน้อยชอบมาม่าใช่ป่ะ เอาไว้ไม่มีประโยชน์กินแล้วจะตัวเหลืองนะ เล็บซีดเล็บดำนะเขาก็จะเชื่อเขาก็นานๆที่กินเนาะ
ย่า
อืม
ตั้งหลัง ตั้งหลังนอก
ลาคลิปป้าลุงก่อนแม่ลาคลิปป้าลุงก่อน เอามากินตรงนี้ลาคลิปป้าลุงอ้อมมา
เอาว่าเอาว่า
อ้อมมาลาคลิปป้าลุงก่อน
มันไม่เลย
ป้าลุงคะ พูดก่อน
ลูกค้า
คลิปนี้
อืม
น้องมีนกับแม่น้ำ
น้อย
ลาไปก่อนนะคะ
ค้า
สวัสดีค่ะสองมือสองมือก้มสวยๆก้มไปหาป้าลุงหน่อยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะขอให้ป้าลุงมีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ
อยากกินอ่ะ
แซ่บหลายจ้ากินข้าวกับน้ำพริก